อ้าย ตา ให้ตายเถอะคุณพระช่วย อ่า เป็นผู้หญิงนี่ก็ลำบากเหมือนกันเนาะ เอาเป็นว่า ทำยังไงกับผมดีมัน โอ้ยผู้หญิงผมยาวก็ลำบากเนาะ ขอโทษนะที่ไม่เข้าใจมาตั้งนาน อืม โอ้ยยากจังเว้ย ได้ยินเสียงพี่ปะ ถ้าพี่เป็นผู้หญิงจริงๆจีบปะ โอ้ย ยากจัง อ่ะ นี่คือความลำบากของการเป็นผู้หญิงสินะ ผมยาว ตัดผมสั้นก็ได้นะพี่เป็นคนชอบผู้หญิงผมสั้นเหมือนกัน อ่ะมาเราจะไปแพร้งชาวบ้านเขาแล้วนะ
อุ้ยพี่ไม้สวัสดีครับอุ้ยพี่
วู้
<laughs> Oh my god brother
วู้
พี่ไม้สวัสดีค่
เดี๋ยวก่อน
สวัสดีค
ะ
คือ
่ะ
สวัสดีครับ คือพี่กำลังจะไปแพร้งชาวบ้านเขา
Oh my god
พี่กำลังจะไปแพร้งเพื่อนอยู่ก็เลยแบบว่าจะแต่งตัวให้คล้าย แล้วก็ จะไปแพร้งอยู่แต่ว่า พี่กำลังฟิกวิกอยู่พี่ทำไม่เป็น
สวยมาก
สวยมาก
คือตอนนี้พี่โอเคยังหมายถึงว่าพี่ดูโอเคแบบดูเนียนยังดูไม่ใช่พี่ยัง
ดูเนียนครับพี่เลิศมากถ้าไม่อ่านชื่อคือไม่รู้
ก็จะดูเป็นแบบว่า
เหมือนสาวญี่ปุ่นอยู่เนาะ
เป็นสาวญี่ปุ่น
เป็นสาวญี่ปุ่นอยู่ใช่ไหม
ต้องมีชื่อนะพี่ไม้ไม้ซัง
ไม่ใช่
มิกิมิกิเรียกพี่ว่ามิกิแล้วกัน
มิกิมิกิ AKA มิกิ Nice to meet you มิกิ
เดี๋ยวก่อน ตอนนี้น้องตอนนี้เหมือนน้องโมบายตกใจช็อกไปแล้ว
หนูไม่เคยไลฟ์กับคนอื่นอะไรเงี้ยเขินนิดนึงสวัสดีค่ะหนูดูพี่ด้วย
อ๋อ สวัสดีค่ะ
ดูพี่ไลฟ์อยู่ค่ะใช่
อ๋อจริงเหรอ ตายแล้ว first impression เป็นแบบนี้นี่คือพี่แบบรู้สึกเสียมากเลยอะ
มันดูดีค่ะ
แม่รู้ครั้งแรก
อุ้ยพี่รู้จักหนูด้วยเหรอ
สวัสดีครับผม
พี่เหรอ
ใช่
รู้จักสิคะ
อุ้ย
โมบาย BNK เปล่า
ใช่แล้วแต่ตอนนี้ไม่เป็นแล้วค่ะโอเคหายแล้ว
ใช่ อ่า
โอ้โห
หมายถึง หมายถึงเหมือนเป็นหวัดแล้วก็หายแล้วเงี้ยเหรอ
ใช่เป็นหวัดแล้วก็หายแล้วตอนนี้ก็เลย
ฟิลนั้นเหรอคะ
เฉย
คือตอนนี้พี่มีปัญหากับผมมากเลยอะแต่พี่รู้จักหนูอยู่แล้วโมบาย BNK เนี่ยพี่จำได้
อ๋อ ขอบคุณค่ะแต่ตอนนี้แบบหมดสัญญาแล้วตอนนี้อยู่ Love Is
อ๋อ
เป็นนักร้อง
อ๋ออยู่ Love Is
ใช
ตอนนี้พี่เป็นมะเร็ง
่
ผมพี่ร่วงเต็มเลย คือ ไอเราก็ไม่เคยใส่วิกเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอ๋ออะไรเนี่ย ผม